เอาละครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Psycho Gamer TV ครับ
นี่อ๋อ engineer ติดสวยๆเลยนะเว้ย
ปกติจะเปิดตอนหน้าออพิกแต่ตอนนี้ก็
อ๋อ
<laughs> ลืม นะ ก็เลยเข้ามาในเกมดีกว่า มาแนะนำอีกฝ่ายเลย เป็น carry หนักๆทั้งนั้นเลย มีแซนเวดพีเดเตอร์มังกี้คิงเปปโบแล้วก็แฮม
ได้ยินไหมไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
เมอร์สตอม ฝั่งเราก็มีนอร์แมดอามัมราเฟดี้ของผมโซซิสแล้วก็เอนจิเนียร์ฮะ
ฮีโร่ทีมมันโหดกว่าเยอะเลยนะ บอกว่าเฟดเก็บมังกี้ให้ได้นะเฟดอ่ะ
สู้ตายจ้า
เห็นฮีโร่แล้วกูอยากจะร้องไห้เลยเฮียดีทีมมันไม่มีแรง
engineer ต้องติดสวยๆ ถึงจะ work
ไม่มีแรงจะโดดใส่โดดใส่อย่างเดียวเลยทีมมัน
เฮ้ยมิลลี่ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่ามันโดดเข้าหาได้ทุกตัวมึง ใจเย็นใจเย็นโอ้โหรีบไปเปล่า ถอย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 
เฮ้ยรุ่นล่างรอคนหนึ่งดิมันมีขวด
เหี้ยเอ้ยโดนโดดซะนอกกู เอ้าเสือกออกมานามาด้วยเป๊ปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอมานาวก่อนมึง ตายแน่
เดี๋ยวซื้อเลือดก่อนเดี๋ยวตายฟรีเอ้าเฟิร์สแล้วเว้ย
ลงละลงมาละขั้นเทพลงมาละ
ถอยดิ เออ ยืนให้มันตี อะไรวะ งง แองจิเนียร์ มีแหลกด้วย เออ ไม่ว่ากัน กูตกใจเห็นยืนนิ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พีเดกับเป๊ปหายนะ แล้วมันมาล่างแล้วมาล่างแล้วไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
เฮ้ย ลัดหน่อย ลัดหน่อย กลัวไม่ทัน
เสร็จโซแล้ว ตายอยู่
เออ ไม่ใช่อะไรกลัวไม่ทัน เลยให้ลัด
มีเกิดมีเกิดมีเกิดบวกเลยบวกเลยบวกเลย พักบวก
โหเมื่อกี้ก็มา
เหี้ยแม่งหนีไม่ได้เว้ย
โอ้โหแล้วแม่นด้วยไอ้สัตว์เอ้ย ตั้งนานเพิ่งได้ของ
เด็บรอเด็บรอแต่แม่งเนียนเลยสัส เสพตัวอะไรมั่งวะในทีมเรา โอ้ยเป๊ปบิงแล้วเฮ้ยเป๊ปบิงแล้วเป๊ปบิงแล้ว
มีโดนแม่กับกูนะ
โอ้ยขอบใจมากขอบใจมาก รอไว้รอไว้เอามังกี้มังกี้วินวอล์ก
วินวอล์กก็วินวอล์ก
ไอ้ลูนเหรอวะ
ในวอลก็ไหนเฮีย
วินวอล์กละจ้ะ
เนี่ยล้อมบวกผ้าอย่างเงี้ย
วินวอล์กละจ้ะ
ไอ้วินวอล์กแล้วเหรอ
รอเดฟหลังบ้านด้วย
โยนเข้ามาโง่ๆก็วินวอล์ก
รอ เดฟหลังบ้านนะ
โยนเข้ามาควายแล้วเกินไอ้เหี้ยโยนเพื่อนมาตาย
อ๋อมังกี้บอกกูอยากบินอะไรอย่างงี้
กูไปนี่ล่างก่อน
เป๊ปบอกจัดให้
ล่างล่างล่าง แซมไอ้เหี้ยเดี๋ยวแซมเกิดแม่งฟาร์มมัน ที่เกิดแล้วนี่
เอาในป่าเลยก็
ดัก
โอ้ยแล้ว
เรียกไซโควะ
ทางเนี้ย มา แซมแม่งเลือดเต็มโอ้ยพีเดเบิร์ดเซิร์ฟ โอ้ยืนใส่ไม่ไหวเนี่ย
แม่ กูก็เฉาะเฉาะไปเรื่อยแซนมันก็เฉาะกูตุบตุบตุบ แม่งคิดว่ากูขนมเลยไงวะเนี่ย สู้สู้
ไปป้อมมาผมไปป้อมแซมมา
โอ้ไม่ได้แซนมา
ไม่รอดวะ
เอาอันนี้โง่เอง ประมาณนั้น ตอนแรกเห็นมังกี้อยู่ตัวเดียวไง เสียดาย
โอ้ยพีเด
ยากละยากละ
โอ้เกีย ไม่ไหวอ่ะ
มัน ที่มันจะเป๊ะไปไหนวะแม่ง เป๊ะเวอร์จังหวะบวก
แล้วของแซนจะม็อกละ
เยี่ยจังหวะแม่งดี
เดฟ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 
โอ้ดัดที่หน้า เย็ดแม่ง
เกิดมีเกิด
เหี้ยเพชรแม่งเล่นดีเหี้ย จุดลงจุดยืนนั่งเป๊ะใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกิดลีไม่ทันแม่งวีคเดียวโอ้ยป่วยเอ้ย
นะโอ้โห
แม่งบิง
เออบิงก่อนไอ้เหี้ย
นี่ดูมันเป๊ะเกินอ่ะเออ ใครเป็นอะไร ไอ้เหี้ยแม่งโดดข้ามมา ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่มานามันเยอะว่ะโอ้โห <laughs> หนีไม่พ้น
เออ
โอ้ป้อมแตกด้วย
เฮงอยู่เว้ยอย่างนี้ รอเดฟอย่างเดียวอะเรา Engineer ulti สวยๆอะสู้ได้อะถ้าอยู่ใน ulti Engineer
จิกเล่นที่นั่นสิเลย
โอ้สวยงามครับ สวยงามสวยงามดันป้อมละมึง
เอาเมื่อกี้ตีสวย
ulti สวยอย่างเงี้ย Engineer ไง
เกือบตายค่ะ
อือหือแต่อันนี้แม่งเต็มหัวกูเลย
สวย
เฮ้ยเฮ้ย ไหวแล้วลูก <laughs> ไหวแล้วลูกนายก็บอกแล้วมันไหวแล้วลูก
อ๋อสวยครับ ดันป้อมดันป้อมดันป้อม
เจโนไซด์เลย
ไอ้เว้ย
แล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วสับเดฟสับเดฟ
โอ้คองโก้
พี่ดับเบิลด้วยพี่เดดับเบิล
พีเดเตอร์ดับเบิล
ถอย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 เอาคองเหรอ เอาที่ตีคอง
เอาเลยเขาเลยเขาเลย เก็บของนะ หาแล้วล่ะ
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เอนจิเนียร์ต้องบล็อกไปอันติให้เหรอ เฮ้ยรอ ไม่เล่นตัวกูก่อนวะ
ไม่บวกไม่บวกไม่บวกเสียเปรียบเสียเปรียบ
คือกองอะ
เฮ้ยระวังนะ มันไปเอาคองใหม่เว้ย เก็บ hammer เลย
ไม่ไหวว่างเดี๋ยวคลองใหม่เว้ย
เก็บ hammer เลย เอาบวกต่อบวกต่อ
ของแปลของสามตัวพี่ลง
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหชักอย่างแรง พีเดเตอร์เจ้าพ่อมันมาแล้ว
โอ้โหพีเตอร์ต้องเก็บกูก่อนเลยเว้ย
ต้องมี นอร์แมทต้องมีคอนสตันอะ
มีเกิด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 
เออนอร์แมทต้องมีคอนตันถึงจะสู้ได้ คอนตันเจาะเกาะ สู้พีเดเตอร์
โนแมจะไม่ได้จอก่อวะ เฮ้ยของช้าจัง
ดูตัง3,000นะ <laughs> นั่นไง
อะไรไอ้เหี้ยอยู่
จัดเต็ม
ได้แล้วได้แล้ว
ล่าง
เลยทีนี้มึง
ได้แล้วขั้นสามด้วยเออ
พีเดเข้าอยู่ บล็อกเข้าอ่ะ
มึงตีพีเดนี่ซิดนะมึง พีเดฟาร์มป่าเรามานี่มานี่มานี่หาของนี่
ผมไม่ฟังชันเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันกลับกลับกลับโนแมสไม่ทันไม่ทันไม่ทัน กลับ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 
เฮ้ยเอาเลยเล่นหน่อยนั่นละสวย
เฮียโนแมสโดนเอ้าบวกเลยบวกเลยบวกเลย ถอยพีเดแม่งมีเกิดเฮียเอ้ย
อะไรกันอีกวะนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ มันสู้เราไม่ได้แล้วมันสู้เราไม่ได้แล้วบวกสู้เราไม่ได้แล้วอเราหนักกว่า engineer ulti กี่วิเนี่ย80โอ้โห
เราได้เปรียบนะ
เราอเราได้เปรียบ เรียกว่าอเอา
โอ้ยไหวอยู่
engineer ออก blink ก็ได้นะ engineer เอาล็อกแล้วล็อกแล้วไม่มีไอ พีเดมา เออจบมึง ฮีโร่โหดอ๋อไม่สู้ก็จบ
อย่างเงี้ยผมมีรถก่อน
ซีซีเลยซีซีเลย
ไอ้คอน
ถึงกับงงอะ
กลับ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 เราได้เปรียบอยู่เนี่ยอย่าไปทำให้เกมเราเสียเปรียบใจเย็นๆเข้าไว้มันออไม่สู้เราแล้ว เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เฮียไอ
เยอะเยอะเยอะเอา
แฮมเมอร์ไอ
โอ้ยไอฮัมเมอร์เว้ย
ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ย BKB กันหมดเลย ป้อมครับไปป้อมเลยไปป้อมเลยมาป้อมเลยมาป้อมเลยตายห่าหมดแล้ว
เหี้ยเกือบตาย
มังกี้
ป้อมเลยป้อมเลย ไปป้อมเลยไปป้อมเลยดีกว่าวะเมื่อกี้มันไม่สุดเดียวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวมันไม่ไหวไม่ไหวมาป้อมมาป้อม อ้าวแม่งไปเลยเว้ย
ไปเลยฮะจบฮะขอบคุณมากครับผมทุกคนนะ
คอนเนี่ยชนะเฉยเว้ย
มันมากฮะขอบคุณมากฮะ
สะใจว่ะ
<laughs>
Radio, tell me everything you know.